สวัสดีครับทุกท่าน พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ เอาหลวงพ่อเงินเช่นเคยนะครับ หลวงพ่อเงิน วันนี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะฮะที่ผมเอามาให้ท่านดูนะครับผม ก็ ยังอยากจะให้ท่านดูเนื้อหาอยู่นะฮะ ว่าพระเก่าๆมีความ เป็นไปยังไงของเนื้อหานะครับผมทีนี้เราลองมาไล่ดูนะ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อก็ จะออก ยังไงทองดอกบัวเหมือนกันนะฮะองค์นี้นะฮะ แต่ยังไม่ออกสวยเหมือน องค์ก่อนที่ผมเคยให้ดูที่เป็นพิมพ์นิยมนะฮะ ทีนี้เราลองมาดูใกล้ๆกันนะครับ ขยาย ตรงนี้จะเป็นบริเวณปากนะครับ ปากหลวงพ่อเดี๋ยวผมปรับกล้องให้ชัดๆตรงนี้เราจะเห็นอะไรฮะ ตรงนี้เราจะเห็น ลายมุ้งหรือว่ารากผักชีที่เขา พูดถึงกันนะฮะ ว่ามันเป็นยังไงนะฮะ ดูบริเวณคางนี่นะฮะ จะเห็นไหมฮะ ซึ่งผมเคยพูดมาตลอดนะฮะว่า บางตำราเขาก็บอกว่าเป็นการ เซตตัวของโลหะนะฮะ แต่อีกอาจารย์หนึ่งที่ผมนับถือและเป็นคนสอนดูเรื่องหลวงพ่อเงินของผมนะฮะ คืออาจารย์ตั้งนะครับ ก็ขออนุญาตเอ่ยนามท่านอาจารย์นะฮะ ซึ่ง ท่านบอกว่าพวกเนี้ยที่เป็นรอย เหมือนมุ้งเหมือนรากผักชีอะไรอย่างเงี้ย ท่านบอกเป็นกากขี้วัวนะฮะ คือ พระหล่อโบราณนะฮะ พิมพ์ขี้ตาหรือว่าพิมพ์นิยมส่วนมากขึ้นปั้นหุ่นเทียนด้วย น้ำขี้วัวที่เขาเอามา กรองนะฮะ กรองแช่ปั้นหุ่นดินขึ้นมานะครับผม ก็จะมีเศษกากหญ้าต่างๆนะฮะ อันนี้คืออีกตำราหนึ่งนะครับ ซึ่ง ท่านสอนผมมานะ คือมันก็จะ เหมือน เป็นถักใยติดกับหุ่นขี้ผึ้งที่เรา เข้าหุ่นเทียนนะฮะ ก็จะติดเป็นลายๆอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ พอเวลาหลอมมาก็ ไอ้พวกนั้นมันก็จะหดหายไป ก็จะทิ้งแค่ร่องรอยนะฮะ ที่ติดอยู่นะครับ ดูตรงหน้าอกนะฮะ ตรงนี้ท่านจะเห็นอะไรว่า นะฮะ ตรงนี้เหมือนทองคำก้อนๆที่หลอมละลายไม่หมดนะฮะ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้อีกนะครับ ซึ่งจะแยกเนื้อได้เลย ถ้าเราส่องด้วยกล้อง 10x เราจะไม่ค่อยเห็นนะฮะว่า มันจะมีความแตกต่างกันยังไงนะฮะ ดูนะฮะ ตรงนี้ก็จะออกเป็น ทองเหลืองทองแดงที่มันผสมกันไปนะฮะแต่ตรงเนี้ยคือเนื้อมันจะออกทองคำนะครับเป็นก้อนนะครับผม เป็นก้อน นะดูตรงนี้นะครับ อันนี้ละหนึ่ง คือเรารู้ละว่า พระ พิมพ์ขี้ตาองค์นี้หล่อด้วยโลหะหลายชนิดแน่นอนนะครับผม อย่างหนึ่งก็คือมีเศษทองละติดอยู่นะฮะตรงแขนนะครับตรงนี้ ท่านจะเห็นนะครับตรงแขนบริเวณนี้ก็จะเห็นทองเหมือนกันนะฮะซึ่งจะแตกต่างกับเนื้อ ส่วนอื่นนะฮะส่วนอื่นของนะฮะจะเป็นอีกผิวหนึ่งนะครับก็จะมีถักลายมุ้งนะฮะ พอส่วนลึก ตรงนี้เข้าไปนะฮะก็จะเป็นการผสมผสานกันระหว่างทองแดงนะฮะทองแดง พวกคราบสาต่างๆก็จะติดอยู่ในส่วนลึกนะฮะ เรามาดูตรงหัวเข่ากันนะฮะ หัวเข่านะฮะเดี๋ยวขอปรับไฟแป๊บนึงนะฮะ มันก็ไม่เห็นนะฮะ ผมขยายให้ดูนะฮะ ต้องขออภัยนะฮะก็คือพยายามจะขยายให้ท่านดู เนื้อหาเยอะๆนะฮะบางทีมัน ขยายละเอียดไปมันก็ไม่ค่อยเห็นอะไรมากนะฮะก็จะพยายามปรับให้ดูนะฮะแป๊บนึงนะครับ ท่านเห็นอะไรไหมฮะยังนะ ยังไม่ชัดเดี๋ยวกล้องยังไม่นิ่งนะครับ ทีนี้เรามาลองดูส่วนลึกนะฮะดูนะครับคราบถักใยก็จะเห็นทองเป็นจ้ำๆเหมือนกันนะฮะ เนี่ยบริเวณ นี้นะฮะดูเนี้ยนะฮะก็จะมีนะครับก็ส่วนอื่นก็จะมีประปรายนะฮะ ดูตรงแขนนะฮะ ตรงนี้จะเห็นชัดเจนนะครับ ตรงนี้ดูหน้าอกนะฮะสังคตินะครับ นะฮะ ซึ่งตรงเนี้ย รากผักชีหรือว่า ลายมุ้งหรือว่ากากขี้วัวต่างๆเนี่ยเราสามารถ วิเคราะห์ได้นะครับว่ามันเป็นยังไงนะฮะ แต่อย่างองค์เนี้ยผมว่ามันเป็นพวกเศษหญ้าขี้วัวที่มัน เอามากองเป็นหุ่นปั้นหุ่นนะฮะปั้นหุ่นเทียนก็จะเห็นพวกนี้ผมว่าตัวเนี้ยฮะเพราะว่ารากผักชีหรือว่าการหดตัวก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผมทีนี้มันก็แล้วแต่ว่าเราจะพิจารณายังไงนะครับผม หลากหลายความรู้มากนะฮะหลากหลายความรู้มากเรารับรู้สิ่งดีๆไว้นะครับไม่จำเป็นต้อง รู้หมดทุกอย่าง ไม่จำเป็นต้องว่าแท้ทุกอย่างคือรู้ไว้ใช่ว่า ใส่บาแบกหามนะครับ ก็อันไหนที่มันน่าจะเป็นเกร็ดความรู้เราก็เก็บไว้นะครับ ซึ่งแต่ละคนแต่ละอาจารย์หรือว่าแต่ละคลิปเขาก็พยายามนำเสนอข้อมูลที่เป็นความรู้ให้เราทั้งนั้นนะฮะ เชื่อก็เก็บเป็นข้อมูลไม่เชื่อก็ เก็บเอา ผ่านไปนะฮะคือไม่มีผลประโยชน์หรือว่าไม่มีอะไรต่อกันก็แค่เฉยๆนะฮะก็อันไหนที่มันเป็นประโยชน์ตรงนี้ดูเป็นทองคำนะฮะ พวกส่วนลึกๆนะฮะเหมือนขี้แกบไหมฮะเหมือนขี้แกบไหมผมคิดเอาเองนะฮะส่วนท่านจะคิดเป็นยังไงก็แล้วแต่ท่านตรงนี้คือบริเวณนี้จะเป็นผิวที่ยังไม่ถูกเปิดนะฮะก็จะมีคราบต่างๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นฐานหลวงพ่อละ ผมจะเอาดูส่วนที่เป็นเนื้อเปิดออกให้ท่านดูนะฮะตรงนี้ก็จะเห็นไหมฮะเห็นจะเป็นพวกทองนะฮะที่จะแบบหลอมติดมาอยู่เป็นจุดๆนะครับองค์นี้จะไม่ทั่วองค์ เดี๋ยวลองมาดูด้านหลังกันนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนของท้ายทอยนะฮะ ดูผิวท่านจะเปล่งปลั่งนะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นอยากให้ดู เกี่ยวกับ กายภาคนะฮะคือการหดการเซตตัวนะฮะร่องรอยของการหล่อนะครับซึ่งถ้าเป็นผ้าใหม่เขาไม่ได้ใช้กรรมวิธีโบราณนะครับไอ้ร่องรอยพวกนี้ก็จะไม่มีนะฮะมันก็จะ ตึงตึงไปเลยผิวเรียบๆเนียนๆไปเลยนะฮะ ให้ดูทีละสัดส่วนนี้ด้านหลังนะฮะไล่มานะครับ สังคตินะครับ ตรงนี้ดูนะฮะเหมือนก้อนทองไหมฮะ นะฮะเป็นจุดๆจ้ำๆนะครับซึ่ง มันเล็กมากนะฮะเล็กมากถ้าใช้กล้องเล็กๆจะไม่ค่อยเห็นกันนะฮะ อันนี้ถ้าเราเจอแบบนี้เราก็มั่นใจได้เลยนะฮะว่ามันค่อนข้างจะเป็นพระแท้เพราะว่าถ้าพระ ที่เขาทำขึ้นมาใหม่เขาไม่เอาเศษทองมาผสมนะฮะมันเปลืองนะฮะ ถึงจะทำขึ้นมาก็ขายองค์ละไม่กี่บาทก็เขาก็ไม่ลงทุนขนาดนั้นนะฮะก็ส่วนมากก็จะเป็นพวกทองเหลืองหรือว่าทองแดงที่มันหาได้ง่ายๆนะฮะแค่ทองเหลืองเอามาทำก็แพงแล้วนะฮะดู นะฮะตรงนี้จะเป็นส่วนฐานนะฮะส่วนฐาน การหด ตัวเซตตัวของโลหะการผสมผสานกันของโลหะที่ไม่ลงตัวนะฮะหลวงพ่อเงินต้องดูนะฮะผิว ถ้าเป็นเนื้อเดียวกันไปทั้งองค์แล้วก็ มันก็มีข้อผิดสังเกตนะฮะมันก็ต้องมีหลายโลหะนะฮะที่เอามาผสมผสานกัน มารวมๆกันแล้วหล่อกันนะฮะดู ตรงนี้จะเห็นพวก อะไรหลายๆอย่างถ้าเราตั้งใจดูนะฮะทั้งสนิมแดงสนิมเขียวนะฮะ ซึ่งสนิมแต่ละชนิดก็จะเกิดจาก โลหะแต่ละอย่างนะครับตรงนี้เราต้องไปศึกษาดูนะครับผมก็ค่อนข้างอธิบายไปหลายคลิปแล้วนะฮะว่าสนิมแต่ละสีเกิดจากโลหะชนิดใดนะฮะ ผมให้ดูฐานนี่ แป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนฐานนะฮะ ปรับไม่ค่อยได้นะฮะมันขยายเยอะเกินไปนะ จากตรงนี้เราก็จะเห็นนะฮะเป็นจ้ำๆนะฮะพวกทองเป็นก้อนๆเหมือนกันนะฮะก็แสดงว่าองค์นี้ก็จะมีส่วนโลหะ ส่วนผสมเป็นโลหะพวกประเภททองเข้ามาด้วยนะฮะทองเหลือง นะฮะ ดูไปดูมาก็ตาลายเราก็ อันไหนที่มันผิดพลาดก็ต้องขออภัยนะฮะต้องขออภัยก็พยายามจะให้ท่านดูเนื้อหาที่มัน ลึกๆข้างในจริงๆนะครับ ผมก็พยายามปรับกล้องให้ท่านดู เอามาเผยแพร่นี่ก็ไม่ได้มีเจตนาอะไรนะคือก็อยากจะแบ่งปันนะฮะเนื้อหา สาระของหลวงพ่อเงินนะครับถ้าเราไม่เน้นเรื่อง ราคาเรื่องเงินซื้อขายเกินไปก็ แน่นอนนะท่านได้พระแท้แน่นอนนะฮะราคาไม่แพงด้วยนะครับราคาไม่แพง อยู่ในกำลังซื้อหาของเราท่านได้นะครับไม่แพงเวอร์เหมือนของเซียนนะครับ คือผมเคยยกตัวอย่างมาแล้วนะครับว่า พระก็เหมือนลูกสาวนะฮะ เป็นลูกสาวของใครลูกสาวตาสีตาสาก็ค่าสินสอดก็ไม่แพงนะฮะแต่ว่าถ้า เป็น ลูกสาวของ คนมีระดับก็ค่าสินสอดก็แพงนะฮะเหมือนกันครับพระเหมือนกันถ้าอยู่กับเราท่านก็ราคาไม่แพงแต่ว่าถ้าอยู่ในระดับบนระดับ คนมีฐานะชื่อเสียงก็จะราคาก็จะอีกอย่างหนึ่งนะครับทั้งที่ก็เป็นพระแท้เหมือนกันนะฮะ ผมถึงได้เปรียบเหมือนลูกสาวนะฮะผู้หญิงนะฮะบางทีลูกตาสีตาสานี้จะสวยสดงดงามบริสุทธิ์ผุดผ่องกว่านะครับแต่ ลูกสาว คนมีระดับบางทีอาจจะ เก๊ไปแล้วก็ได้นะครับ <laughs> ถ้าเปรียบเทียบนะครับ แต่ว่าในฐานะทางสังคมเขาก็อาจจะ ดูดีมีราคากว่าลูกตาสีตาสานะครับ นี่คือผมเปรียบเทียบไม่ฟังนะครับ ก็ต้องใช้วิจารณญาณนะครับผม อันนี้ก็มาแบ่งปันให้ดูนะครับ ก็จะเห็นคราบทองนะตรงคางนะตรงคางตรงปาก ตรงนี้ผมอยากให้ดูนะฮะตรง บนศีรษะเลยนะครับ ก็จะเห็นเป็นเหมือนเนื้อทองแดง นะฮะบนหัวของหลวงพ่อนะฮะจะผสม พวกนะฮะบริเวณนี้ก็จะเป็นทองแดงไปซะเยอะนะฮะ ก็วันนี้วันพระนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับผม มีความสุขความเจริญนะครับ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผม ขอกราบสวัสดีครับ